สวัสดีค่ะ วันนี้รีวิวสินค้าของร้านออโต้บายนะคะ เป็นชุดปูพื้น หก ดี นะคะสำหรับ Honda Civic ปีตัวใหม่นะคะ สองพันยี่สิบสอง ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ารับเป็นงานปูพื้น หก ดี เต็มคันสีดำได้ครีมนะคะ พร้อมชุดเสริมใยค่ะ ในชุดจะมีชุดเสริมใยให้ สี่ ชิ้นนะคะ หน้าซ้ายหน้าขวาแถวสองซ้ายขวาค่ะ มีหมุดยึดให้นะคะ หมุดยึดก็ทำให้ใยไม่เลื่อนไปเลื่อนมานะคะ เวลาเราเหยียบนะคะ แล้วก็สามารถดึงตัวใยเฉพาะตัวใยเนี่ยออกไปเคาะล้างได้ค่ะ งานเข้ารูปตรงรุ่นนะคะ กุด้านข้างจะกุเต็มทั้งฝั่งข้างเกียร์แล้วก็ข้างประตูนะคะ จะกุยาวเต็มมาถึงข้างเบาะคนขับด้านขวานะคะ ตรงแผงขอบประตูด้านข้างๆจุดที่ปรับเบาะนะคะ ชิ้นตัวปูพื้นจะเก็บขอบด้านข้างที่ข้างประตูเรียบร้อยนะคะ ยาวมาจนถึงเสากลางระหว่างประตูหน้าและประตูหลังค่ะ สำหรับชิ้นหลังนะคะ ปูเต็มเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ ตัวพื้นหนังนะคะ จะเห็นได้ว่าชิ้นงานเนี่ยสอดเข้าไปใต้เบาะคนขับคนนั่งด้านหน้านะคะ แล้วก็กุมาถึงด้านข้างขอบประตูนะคะ แล้วก็หลังส้นเท้าของคนนั่งแถวที่สองค่ะ ภายในชุดก็จะมีชุดแผ่นปูพื้นท้ายมาให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่มาอุดหนุนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องของเรานะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวสินค้าใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ